พระอาจารย์ครับ หลายคนกำลังจากลาจากคนที่รัก อาจจะเป็นจากเป็นเพราะเลิกกันหรือว่าจากตาย พระอาจารย์มีวิธีทำใจหลังการจากลาไหมครับ
การพลัดพรากจากกันนั้นมัน เป็นสัจธรรมประการหนึ่งของชีวิต
ครับ
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับเราทุกคน
ครับ
พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ ในธรรมดา5ประการของชีวิต
ครับ
หนึ่งในธรรมดา5ประการของชีวิต ที่เราจะต้องตระหนักรู้เอาไว้ก็คือ พระองค์ทรงสอนว่าให้เราพิจารณาว่าเรามีความพลัดพราก จากคนรักจากของรักเป็นธรรมดา
ครับ
ไม่มีใครหนีพ้นจากความพลัดพรากจากคนรักและของรักไปได้ นี่คือวิธีทำใจประการที่หนึ่งก็คือให้เรารู้เท่ารู้ทันว่าการพลัดพรากจากคนรักและของรัก
อืม
เป็นธรรมดาของชีวิต
ครับ
วันหนึ่งเราทุกคนจะต้อง เจอเหตุการณ์นี้
ครับ
ดังนั้นเมื่อการพลัดพรากจากคนรักและของรักมาถึงก็ให้บอกตัวเองว่าอ๋อ นี่พระพุทธองค์ทรงเตือนเอาไว้แล้วนี่ว่าสิ่งนี้เป็นธรรมดาสามัญที่ชีวิตทุกคนจะต้องพบไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้
ครับ
นี่เรียกว่ารู้ทันธรรมดา
ครับ
ว่าการจากลาเป็นเรื่องสามัญสำหรับเราทุกคน
ครับ
และสอง ให้เตือนตัวเองว่านี่คือบทเรียนครั้งสำคัญของชีวิต
ครับ
และบทเรียนนี้เราไม่อาจเลี่ยง
อืม
เราไม่อาจหนีเราไม่อาจหลับตา
ครับ
ถ้าเราไม่สบตากับบทเรียนนี้เราก็จะไม่เข้มแข็ง
ครับ
ฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งเราจำจะต้องอำลาจากคนอันเป็นที่รักก็ให้บอกตัวเองว่า ในที่สุดบทเรียนนี้ก็มาถึงตัวเราแล้วสินะ
ครับ
นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะหลบหลีหนีหน้าสัจธรรม
ครับ
แต่เป็นเวลาที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับสัจธรรมแล้วตั้งอกตั้งใจเรียนบทเรียนนี้เสีย
ครับ
เมื่อเราสอบผ่านบทเรียนนี้ได้การอำลาจากกันครั้งต่อไปเราจะเจ็บน้อยลง
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียน ทุกครั้งที่มีการพลัดพรากจากคนรักและของรักเราก็จะเจ็บหนักเหมือนเดิม
ครับ
หรือยิ่งกว่าเดิม
ครับ
และประการที่3พระอาจารย์ได้ย้ำเสมอว่า ความเข้มแข็งไม่มีทางลัด
ครับ อืม
เราต้องเผชิญสิ่งต่างๆในชีวิตของเราด้วยตัวเอง
ครับ
เพื่อที่สิ่งเหล่านั้นจะได้อันตรธานหรือ transform กลายมาเป็นความเข้มแข็งของชีวิตเรา
ครับ
เหมือนเราจะต้องยอมให้หมอฉีดวัคซีนให้เราบางตัว
ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะได้มีภูมิคุ้มกันต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นเดียวกันปัญหาของชีวิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา
ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับว่า วัคซีนตัวหนึ่งนะที่ธรรมชาติ มาฉีดลงไปใน ชีวิตเรา
ครับ
เมื่อเรายอมรับวัคซีนตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีภูมิคุ้มกันชีวิต
ครับ
เวลาที่เรานั่งอยู่ในรถยนต์แล้วมันเกิดอุบัติเหตุมันก็จะมีแอร์แบ็กใช่ไหม
ใช่ครับ
คอย save ให้เรา
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นแหละถ้าเรารู้เท่ารู้ทันสัจธรรมนะเวลาเจอความทุกข์เราก็จะมีแอร์แบ็กของชีวิตนะมา save ชีวิตเราให้เจ็บน้อยลงให้มันทุกข์สั้นลง
ครับ ครับ
เราต้องยอมรับการฉีดวัคซีน จากธรรมชาติ
ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะได้มีภูมิคุ้มกันชีวิตถ้าเราเอาแต่หลบลี้หนีหน้าสัจธรรม เอาแต่เลือกบทเรียนที่ง่ายๆเข้ามาใส่ชีวิต
ครับ
เมื่อไรเราจะเข้มแข็ง
อืม
ฉะนั้นความเข้มแข็งมันไม่มีทางลัด
ครับ
เราให้คนอื่นเรียนวิชาชีวิตแทนเราไม่ได้เราต้องเรียนวิชาชีวิตด้วยตัวเองแต่เมื่อเราลงทะเบียนเรียนวิชาชีวิตที่ยากแสนยากเช่นการพลัดพรากจากคนรักได้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
หลังจากนั้นสิ่งนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันในชีวิตของเรา เมื่อเจอการพลัดพรากครั้งต่อไปเราจะเจ็บน้อยลงเราจะทุกข์สั้นลง
ครับ
เหมือนพระอาจารย์เคยเจอบทเรียนที่ยากแสนยากจากการพลัดพรากจากโยมพี่ชาย
ครับ
นะพระอาจารย์ก็เจ็บหนักมากต่อมาเจอการพลัดพรากจากโยมแม่ผู้เป็นที่รักอีก
ครับ
พระอาจารย์ก็เจ็บมากแต่เจ็บสั้นลง
อืม
เพราะอะไรทุกๆครั้งความเจ็บปวดมันก็จะอันตรธานหายไป transform เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา
ครับ
ความเจ็บปวดต่างๆนั้นถ้าเราตั้งใจเรียนมันจะเปลี่ยนเป็นปัญญา
ครับ
เมื่อเราตกผลึกทางปัญญาเราก็จะเข้มแข็ง และในที่สุดเราก็จะหยัดยืนอย่างมั่นคงอยู่ได้แม้ในวันที่ไม่มีคนรักคนนั้น
ครับ
อยู่กับเราอีกต่อไป
ครับ
นี่คือ3วิธีทำใจเมื่อมีเหตุทำให้พลัดพรากจากคนรักและของรัก
ครับ